สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพวกผมอีกเช่นเคยครับ
คู่หูทนายป่วยนะครับผม
ครับ วันนี้วันที่
24 สิงหา 2564 นะครับ
เป็นวันอะไรเอ่ย
เอาง่ายๆคือเป็นวันพืชกระท่อมไทยเนี่ยถูกกฎหมายครับผม
นึกว่าวันอังคาร
วันพืชกระท่อม ทีนี้ก็จะมีผู้สอบถามเข้ามาเยอะแยะเลยว่าแล้ว
คนที่มีประวัติหรือยังไง
คำว่า ก่อนอื่นเนี่ยมีการสอบถามเขาว่าแล้วคำว่าถูกกฎหมายเนี่ยถูกกฎหมายยังไง ดูดได้ไหมเสพได้ไหมต้มได้ไหมปลูกได้ไหมพกได้กี่ใบเอาง่ายๆครับนับจากวันนี้เป็นต้นไปจะปลูกจะขายจะซื้อจะพกจำนวนกี่ใบก็แล้วแต่จะเป็นพันใบร้อยใบหมื่นใบไม่มีความผิดตามกฎหมาย
พกได้กี่ใบ ครับผม
แต่ว่าการต้มนะครับอย่าลืมว่าการต้มเนี่ยถ้าต้มแล้วใส่พืชกระท่อมแล้วก็น้ำเนี่ยต้มกินต้มอะไรเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วแต่มันจะมีปัญหากับส่วนผสม ส่วนผสมเนี่ยถามว่าจะผิดกฎหมายหรือไม่ยังไงเนี่ยก็ต้องไปดูว่ายาแก้ไอบางตัวเนี่ยมีความผิดหรือไม่
ยาแก้ปวดยาแก้ไอบางตัวที่เป็นส่วนผสมของน้ำกระท่อม ตัวเนี้ยมันจะเป็นสารผสมโคเดอีน
โคเดอีน
เป็นโคเดอีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นความผิดตามพรบยาเสพติดนะครับประเภท2ยังถือว่าเป็นความผิดอยู่แต่ถ้าเกิดเราผสมอย่างอื่นที่ไม่มีสารโคเดอีนตัวเนี้ย
ก็ไม่มีความผิด
โอเคก็ไม่มีความผิด
แล้วก็จะมีผู้สอบถามเพราะว่าแล้วคนที่ว่าเคยถูกคำพิพากษาต้องจำคุกหรืออยู่ในระหว่างดำเนินคดีกักขังพวกเนี้ยมีประวัติพวกเนี้ยจะเป็นยังไงครับคำตอบก็คือบอกว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือยกเลิกทั้งหมดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา2ก็คือว่าผู้ที่ถูก คำพิพากษาจำคุกหรือว่ากำลังดำเนินคดีอยู่หรือว่ามีประวัติพวกนี้จะถูกลบแล้วก็ถูกยกเลิกออกไปทั้งหมดเลย
คดีอยู่ ก็คือประวัติหายไปทีนี้เราก็มาดูรายละเอียดสำคัญนะครับหนึ่งเนี่ย จะพกจะเสพจะดื่มยังไงโอเคได้ สองก็คือการจะเสพเนี่ยโดยการมีผสมส่วนตัวนู้นตัวนี้เนี่ยเราก็ต้องดูรายละเอียดว่าส่วนผสมที่เอามาผสมเนี่ย มันผิดกฎหมายหรือเปล่าถ้าผิดอันนี้ตัวกระท่อมไม่ผิดแต่สารที่คุณเอามาผสมเนี่ยยังถือว่าผิดอยู่ ฉะนั้นเนี่ยการจะผสมหรือดื่มยังไงหรือเคี้ยวยังไงก็ดูด้วยเคี้ยวมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วแหละมันเคี้ยวใบ สาม การรับโทษเคยมีประวัติการถูกดำเนินคดีอยู่ เช่นนี้ก็ถือว่าเป็นการโดนยกเลิกหมดเลย
ก็คือกฎหมายอาญาก็บอกว่ามีผลย้อนหลังไปด้วยว่าก็คือให้ถือว่าไม่มีความผิดทั้งหมด
ทีนี้เราก็ขอพูดถึงนิดนึงเหตุใด กระท่อมถึงได้ผิดกฎหมายหนึ่งเลยนะครับสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีการที่ว่าสูบฝิ่นเนี่ยรัฐบาลเขาก็จะได้ภาษีในตรงนี้ แต่เผอิญมี คนที่ว่าไปติดฝิ่นแล้วก็ไปกินเคี้ยวกระท่อมเสพกระท่อมอะไรแบบเนี้ย
อืม
เผอิญว่าเลิกฝิ่นได้ทีนี้แต่รัฐบาลไม่สามารถที่จะเก็บภาษีในส่วนนี้ได้จึงได้ตรากฎหมายว่ากระท่อมให้ผิดกฎหมาย
อืม อืม
อันนี้ก็คือที่มาที่ไป
แต่วันนี้
อันนี้ก็คือเป็นการที่ว่าเราฟังต่อๆเขามาอีกทีหนึ่ง
อืม ก็คือแต่วันนี้ก็คือถูกกฎหมายแล้ว
ถูกกฎหมายแล้วครับผม
สบายใจได้แต่ก็อย่าลืมนะครับการ เสพหรือว่าต้มกินไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยอย่างน้อยมันก็ต้องมีผลข้างเคียงในอนาคต คิดจะเสพต้มดื่มยังไงเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงสุขภาพตัวเองเนี่ยเป็นหลักด้วยเอามันพอดีพอดีใช้เป็นยาชูกำลังในการทำงานได้อืม
พอดี ทำงาน เหมือนกับถ้าเกิดอาการติดหรืออาการเมาอะไรแบบนี้มันก็จะเหมือนกับเราไม่ได้ออกไปทำร้ายใครหรือมีการหลอนประสาทอะไรต่างๆมันเกิดแก่ตัวเรา
อืม อืม
เช่นนี้มันก็ถามว่ามันเป็นแบบยาเสพติดโดยตรงไหมมันก็ไม่ใช่มันจะแตกต่างจาก
พวกยาบ้า
ผลของยาบ้าเนี่ยมันอาจจะหลอนทำลายประสาทเราอะไรแบบนี้ครับ
ยาไอซ์อืม อืม
อันนี้หนึ่งเลยมันเราก็สามารถกินเป็นยาได้
อืม
เป็นยาชูกำลังในการทำงานตากแดดตาก ลมฝนอะไรก็ว่านไป
อืม
แล้วก็ เมื่อเราไอ
อืม
ถ้าเกิด เหมือนกับชาวบ้านเหมือนกับพวกผมอะไรแบบนี้จะโดนปลูกฝังว่าถ้าเกิดไอหนักๆแล้วก็ให้กินพร้อมกับน้ำตาล
อืม
มันก็จะช่วยได้ ให้มองว่าเป็นพืชสมุนไพรมากกว่าครับ
อืมแต่เห็นว่ามีประโยชน์
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ให้กับพวกเรา
ช่องคู่หูทนายป่วยด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้
ลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บ